สวัสดีครับ iOS 14 และ iPadOS 14 มาพร้อมกับคุณสมบัติสำคัญมาก ๆ ในการปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเรา ไม่ให้หลุดไปยังบุคคลอื่น ๆ หรือองค์กรต่างๆ เช่น ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง ป้องกันไม่ให้บริษัทโฆษณาต่างๆ รู้ว่าเรากำลังสนใจข้อมูลสินค้าหรือบริการอะไรอยู่ครับ และยังบอกให้เรารู้ได้อีกด้วยว่าแอปต่างๆ กำลังเข้าถึงการทำงานอะไรในเครื่องบ้าง เช่น กล้อง ไมโครโฟน ข้อมูลในคลิปบอร์ด พร้อมการปกป้องข้อมูลต่างๆ ที่ทำให้ผู้ใช้ iOS และ iPadOS ใช้งานได้อย่างมั่นใจว่าข้อมูลส่วนตัวของเราจะไม่หลุดไปอยู่ในมือของคนอื่นๆ หรือองค์กรต่างๆ ที่เราไม่อนุญาตครับ เราไปดูวิธีง่ายๆ ในการใช้คุณสมบัติสำคัญเหล่านี้กันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันที่การป้องกันการติดตามครับ ใน iOS 14 และ iPadOS 14 Apple ได้เพิ่มสวิตช์ปิดเปิดที่ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่า จะอนุญาตให้แอป สามารถติดตามเราหรืออุปกรณ์ของเราบนแอป หรือเว็บไซต์ ที่พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ เพื่อส่งโฆษณาตามกลุ่มเป้าหมายให้กับเราครับ เช่น หลายๆ ครั้งที่เพื่อนๆพบว่า เวลาไปดูข้อมูลสินค้าในแอปต่างๆ หรือในเว็บต่างๆ แป๊บๆ เล่น Facebook หรือแอปต่างๆ อยู่ดีๆ สินค้าที่เพิ่งโผล่ไปดูก็โผล่แล้วมาในแอป Facebook หรือในแอปอื่นๆ แบบงงๆกันไปเลยครับ ทั้งหมดนี้มาจากการติดตามนี่เองครับ ซึ่งข้อมูลที่ติดตามได้นี้มีเพียบเลยครับ เช่น ID ของผู้ใช้หรืออุปกรณ์ ข้อมูล โฆษณาประจำตัวในอุปกรณ์ของคุณ ชื่อของคุณ ที่อยู่อีเมล หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่ระบุได้ว่ามาจากคุณ รวมกับข้อมูลเกี่ยวกับคุณหรืออุปกรณ์ของคุณที่เก็บรวบรวมโดยบริษัทอื่น ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในการเลือกโฆษณามาแสดง ให้ตรงกับที่เราสนใจนั่นเองครับ ที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่ได้เลยครับ แอปต่างๆ ดึงข้อมูลส่วนนี้ไปใช้ แต่ใน iOS 14 Apple ได้เพิ่มสวิตช์ในการเปิดและปิดมาให้กับเราเลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นครับ ถ้าเพื่อนๆ ไม่ต้องการให้ติดตามได้ ไม่อยากให้แสดงโฆษณาด้วยวิธีนี้ ใน iOS 14 สามารถปิดได้ง่ายๆเลยครับ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะการติดตาม แล้วแตะเปิดหรือปิดสวิตช์ได้ตามต้องการ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ถ้าเปิดไว้ก็จะเห็นโฆษณาต่างๆ ที่กำลังสนใจ ตรงกับที่คิดจะซื้อนั่นเองครับ เลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อนๆ คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ แล้วเลือกที่จะเปิดหรือปิดคุณสมบัตินี้ คอมเมนต์มาบอกเล่ามาคุยกันได้นะครับ ใน iOS 14 Apple ได้ปรับเพิ่มเสริมความสามารถของวิดเจ็ตให้ใช้งานได้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม สามารถวางเสริมเข้าไปเป็นองค์ประกอบในหน้าจอโฮมได้ทันที ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนครับ ซึ่งความสามารถใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ ไม่เพียงรองรับวิดเจ็ตของ iOS เอง แต่ยังรองรับวิดเจ็ตจากนักพัฒนาแอปต่างๆ อีกด้วยครับ ซึ่งจากนี้ไป จะมีวิดเจ็ตจำนวนมากที่สามารถเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งของเรา เพื่อใช้ในการทำงานในการแสดงข้อมูลได้ เช่น วิดเจ็ตเกี่ยวกับสภาพอากาศ พยากรณ์อากาศ เป็นต้นครับ ด้วยเหตุนี้ Apple จึงได้เสริมเพิ่มและปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราเพิ่มขึ้น เพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะอนุญาตให้แอปและวิดเจ็ตต่างๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งของเราได้หรือไม่ครับ เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราได้ดียิ่งขึ้น เราไปดูวิธีกันเลยครับสำหรับวิธีการเปิดหรือปิดการอนุญาตให้แอปและวิดเจ็ตเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเราทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ในรายการแอปด้านล่าง แตะเลือกแอปที่มีการทำงานทั้งในส่วนของแอปและในส่วนของวิดเจ็ตครับ ในตัวอย่างนี้ เช่น แอปสภาพอากาศ เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งในระหว่างใช้แอปหรือวิดเจ็ตเพิ่มเข้ามา ซึ่งคำสั่งนี้ไม่มีอยู่ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าครับ ทำให้เรามีตัวเลือกทั้งไม่เลย นั่นคือ ไม่อนุญาตทั้งแอปและวิดเจ็ตเข้าถึงตำแหน่งของเราได้ หรือเลือกถามครั้งถัดไป การเลือกคำสั่งนี้จะทำให้แอปต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งที่จะเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเราครับ หรือเลือกในระหว่างใช้แอป ให้แอปเข้าถึงตำแหน่งได้ในขณะที่ใช้แอปเท่านั้น ถ้าไม่ได้ใช้ออกจากแอปไปแล้วเข้าถึงไม่ได้ครับ หรือเลือกในระหว่างใช้แอปหรือวิดเจ็ตให้เข้าถึงตำแหน่งได้ในขณะที่ใช้แอปหรือวิดเจ็ตเท่านั้น ถ้าไม่ได้ใช้แอปหรือวิดเจ็ตก็จะไม่สามารถเข้าถึงตำแหน่งของเราได้ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่น และเลือกปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราได้มั่นใจยิ่งขึ้น เพื่อนๆ ไปเลือกใช้ ไปเลือกตั้งค่ากันได้ง่ายๆเลยครับ iOS 14 ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราสุดๆ ปลอดภัยมั่นใจครับ iOS 14 ไม่เพียงจะบล็อกแอปและวิดเจ็ตไม่ให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเรา เรายังเลือกได้ว่าจะให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งจริงของเราแบบเป๊ะๆ อยู่ตรงไหนบอกตรงนั้น หรือแค่ให้รู้ตำแหน่งโดยประมาณเท่านั้น ไม่รู้ตำแหน่งที่แท้จริง ให้รู้แค่ตำแหน่งคร่าวๆเท่านั้นครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ในรายการแอปด้านล่างให้เพื่อนๆแตะเลือกแอปที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้เช่น แอปแผนที่ของ iOS ครับ ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ด้านบนจะมีตัวเลือกการเปิด และปิดการเข้าถึงตำแหน่ง สำหรับด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นสวิตช์ตำแหน่งที่ตั้งจริง ถ้าไม่ต้องการให้แอปนั้นๆ เข้าถึงตำแหน่งจริงของเรา ให้เข้าถึงตำแหน่งโดยประมาณคร่าวๆเท่านั้น ให้แตะปิดสวิตช์นี้ครับ เมื่อปิดการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งจริงแล้ว ในบางแอป เช่น แอปแผนที่ของ iOS เอง เมื่อเราเปิดใช้งานขึ้นมา ด้านบนจะแสดงข้อความให้ทราบว่า ตำแหน่งที่ตั้งจริง ปิด เราสามารถแตะเพื่อตั้งค่าเพิ่มเติมได้ครับ เช่น อนุญาตครั้งเดียว เปิดใช้ในการตั้งค่า หรือปิดตำแหน่งที่ตั้งจริงตลอดเวลา วิธีนี้ทำให้เราเลือกได้ครับ เช่น ในกรณีที่ต้องการนำทาง ก็ควรเปิดการใช้ตำแหน่งจริง เพื่อให้การนำทางทำได้อย่างถูกต้องครับ แต่การแสดงข้อมูลในส่วนนี้ยังไม่มีในแอป Google Maps นะครับ ก็คงต้องรอให้แอปทำการอัปเดตต่อไปครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เพื่อนๆ ก็สามารถปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราได้มากยิ่งขึ้น ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนแล้วครับ เพื่อนๆที่เป็นห่วงในเรื่องนี้ สามารถไปปิดไปตั้งค่ากันได้ครับ ที่ผ่านมา Apple เน้นเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเรา เป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยครับ และใน iOS 14 และ iPadOS 14 ใหม่ล่าสุด Apple ก็เพิ่มการปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราขึ้นไปอีกระดับครับ ด้วยการแจ้งเตือนให้ทราบว่าแอปไหนกำลังใช้กล้อง แอปไหนกำลังใช้ไมโครโฟนของเรา ไม่เพียงเท่านั้นยังแสดงให้เราทราบด้วยครับ ว่าล่าสุดมีแอปไหนใช้กล้องใช้ไมโครโฟนของเราไปครับ เราไปดูการทำงานของคุณสมบัตินี้กันเลยครับ ใน iOS 14 และ iPadOS 14 เมื่อเราใช้งานแอปใด ๆ แล้วแอปนั้นมีการใช้งานไมโครโฟน หรือใช้งานกล้องบน iPhone iPad หรือ iPad Pro ของเรา จุดสีเขียวจะแสดงขึ้นที่มุมด้านบนของแถบสถานะให้เราทราบเลยครับ ว่าตอนนี้แอปนั้นๆ หรือมีแอปอะไรที่กำลังใช้งานกล้อง เช่น ถ้าตอนนี้ผมลองเปิดแอป TikTok ขึ้นมา จะเห็นว่าจุดสีเขียวเล็กๆ แสดงขึ้นที่แถบสถานะให้ทราบเลยครับ ว่าตอนนี้แอปนั้นๆ มีการใช้งานกล้องของเราครับ เราไปดูการใช้งานในส่วนของไมโครโฟนกันบ้างครับ เช่น ถ้าตอนนี้เราคุยทางโทรศัพท์ที่มีการใช้งานไมโครโฟน ก็จะเห็นว่าจุดสีส้มจะแสดงขึ้นมาให้ทราบด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้น หลังจากที่ใช้แอปใด ๆ ที่มีการใช้งานกล้อง ใช้งานไมโครโฟนของเราไปแล้ว เมื่อเราลองเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา ด้านบนจะแสดงข้อความให้ทราบด้วยครับ ว่าแอปไหนเพิ่งใช้กล้องหรือใช้ไมโครโฟนของเราไป นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากๆเลยครับทำให้เราเช็คทำให้เราตรวจสอบได้ด้วยครับ ว่ามีแอปไหนแอบใช้กล้องหรือแอบใช้ไมโครโฟน โดยที่เราไม่รู้ โดยที่เราไม่อนุญาตครับ มาแอบถ่ายหรือแอบใช้ไมโครโฟน แอบฟังข้อมูลที่เราสนทนา แล้วแอบเก็บข้อมูลไปใช้ เช่น เอาข้อมูลไปแสดงโฆษณาบนหน้าจอแอปต่างๆ ครับ คุณสมบัติใหม่นี้ช่วยปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราขึ้นไปอีก มั่นใจยิ่งขึ้น iOS 14 น่าใช้มากๆเลยครับ ตอนต้นปีที่ผ่านมามีการค้นพบว่าหลาย ๆ แอปบน iOS และ iPadOS มีการแอบเข้าไปดูข้อมูลที่เรา Copy เอาไว้ในคลิปบอร์ดครับ เช่น ข้อความ รูป ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ทั้งชื่อ รหัสผ่าน หรือข้อมูลอื่น ๆ ครับ โดยที่แอปเหล่านี้แอบเข้าถึงข้อมูลโดยที่เราไม่รู้ และเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่าแอปเหล่านี้เอาข้อมูลที่ได้นี้ไปทำอะไรครับ ใน iOS 14 Apple จึงได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ ปกป้องเรายิ่งขึ้น โดยจะแสดงการแจ้งเตือนให้เราทราบทันที เมื่อเราเปิดแอป หรือใช้งานวิดเจ็ตใด ๆ แล้วแอปนั้นหรือวิดเจ็ตนั้นๆ มีการแอบเข้าไปดึงข้อมูลคลิปบอร์ดที่เรา Copy เอาไว้ เราไปดูตัวอย่างกันครับ เช่น ถ้าผมลอง Copy ข้อความจากแอป Note ไปเก็บไว้ในคลิปบอร์ด จากนั้นลองเปิดแอปต่างๆ ถ้าแอปนั้นๆ มีการเข้าถึงข้อมูลในคลิปบอร์ด การแจ้งเตือนจะแสดงขึ้นด้านบนให้ทราบทันทีครับ โดยบอกว่าแอปนั้นๆ ดึงข้อมูลจากแอปอะไรด้วยครับ คุณสมบัตินี้ทำให้เราตรวจสอบได้ว่าแอปที่พยายามเข้าถึงข้อมูลในคลิปบอร์ดนั้น มีความจำเป็นอะไรหรือเปล่า บางแอปที่การทำงานไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่เรา Copy เลย ก็ทำให้เราพิจารณาถึงความปลอดภัย และเลือกใช้งานแอปได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ เพื่อนๆที่ใช้ iOS 14 แล้ว พบว่าแอปไหนเข้าถึงข้อมูลในคลิปบอร์ดกันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ในแอป App Store Apple ยังมีการกำหนดว่า จากนี้ไปจะเริ่มมีการแสดงข้อมูลรายละเอียดของแต่ละแอปให้ทราบด้วยว่า แต่ละแอปนั้นมีการใช้ข้อมูลอะไรในการติดตามเราบ้างครับ เช่น ข้อมูลรายชื่อ ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง รวมถึงมีการใช้ข้อมูลอะไรที่เชื่อมโยงกับเราบ้าง เช่น ข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลการท่องเว็บ ข้อมูลการซื้อ เป็นต้นครับ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถตรวจสอบได้จากรายละเอียดของแต่ละแอปใน App Store ได้เลยครับ ในแอป Safari Apple ยังได้เพิ่มการแสดงข้อมูลรายงานความเป็นส่วนตัว ที่เราสามารถเปิดดูได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่ม AA ด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกคำสั่ง รายงานความเป็นส่วนตัว เพื่อดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม และทำความเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นว่า แต่ละแอปจัดการความเป็นส่วนตัวของเราอย่างไร และ Safari ช่วยปกป้องเว็บต่างๆ เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราในส่วนไหนบ้าง โดยเพื่อนๆ สามารถเลือกดูได้ทั้งส่วนของเว็บไซต์และตัวติดตามได้อีกด้วยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะ Safari ยังช่วยเตือนเราด้วย หากรหัสผ่านที่เราใช้ไม่ปลอดภัย ด้วยการดูว่ารหัสผ่านเหล่านั้น ไม่เคยอยู่ในข่ายที่มีการรั่วไหลของข้อมูลมาก่อนครับ และที่ทำได้ก็เพราะ Safari ใช้เทคนิคการเข้ารหัสที่แข็งแกร่ง เพื่อตรวจสอบค่าที่ได้จากรหัสผ่านของเรา เทียบกับรายการรหัสผ่านที่มีการรั่วไหล ด้วยวิธีที่ปลอดภัย และเป็นส่วนตัวอยู่เป็นประจำ โดยไม่เปิดเผยรหัสผ่านของเราให้ใครรู้ แม้แต่กับ Apple เองครับ ใน iOS 14 Apple ได้เพิ่มการปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราในหลาย ๆ ด้านเลยครับ หนึ่งในนั้นคือการซ่อนอัลบั้มรูปที่ชื่อซ่อนอยู่ โดยใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้ เมื่อเราเปิดแอปรูปภาพ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง เพื่อน ๆ จะเห็นอัลบั้มชื่อซ่อนอยู่ อัลบั้มนี้จะใช้ในการเก็บภาพและวิดีโอต่างๆ ที่เราต้องการซ่อนจากอัลบั้มอื่น ๆ มารวมอยู่ในอัลบั้มนี้นั่นเองครับ ซึ่งขั้นตอนปกติในการซ่อนก็ทำได้ง่าย ๆ เพียงเปิดอัลบั้มที่เก็บรูปหรือวิดีโอที่จะซ่อน จากนั้นเลือกรูปหรือวิดีโอที่ต้องการ แล้วแตะไอคอนแชร์ด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะซ่อน ในข้อความถามยืนยัน แตะซ่อนรูปภาพหรือวิดีโอ เท่านี้ก็เรียบร้อย รูปหรือวิดีโอนั้นๆ ก็จะไม่แสดงในอัลบั้มเดิม แต่จะถูกย้ายไปอัลบั้มที่ชื่อซ่อนอยู่แทนแล้วครับ คนอื่นๆ ก็จะไม่เห็นรูปไม่เห็นวิดีโอนั้นๆ ในอัลบั้มปกติแล้วครับ ถ้าต้องการเปิดดูก็ต้องเข้าไปดูในอัลบั้มที่ชื่อซ่อนอยู่ ในภายหลังถ้าต้องการเลิกซ่อน ให้เปิดอัลบั้มซ่อนอยู่ แตะเลือกรูปหรือวิดีโอที่ต้องการ จากนั้นแตะไอคอนแชร์ด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเลิกซ่อนง่ายๆแบบนี้เลยครับ ใน iOS 14 Apple ได้ทำให้ข้อมูลของเรามีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ด้วยการเพิ่มคุณสมบัติการซ่อนอัลบั้มที่ชื่อซ่อนอยู่ ไม่ให้แสดงขึ้นมาในแอปรูปภาพได้อีกด้วยครับ แม้ว่าจะมีคนที่รู้ว่าสามารถซ่อนได้และเปิดแสดงได้ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ แต่อย่างน้อยๆ หลายๆ คนที่ไม่รู้ เวลาที่มาเปิดดูแอปรูปภาพในเครื่องของเรา ถ้าไม่เห็นว่ามีอัลบั้มที่ชื่อซ่อนอยู่ ก็จะไม่เกิดความสงสัย ไม่เกิดความอยากรู้ว่าเราซ่อนรูปซ่อนวิดีโออะไรเอาไว้ จนต้องเปิดขึ้นมาดูนั่นเองครับสำหรับวิธีการซ่อนและแสดงอัลบั้มซ่อนอยู่ก็ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะรูปภาพ เลื่อนหน้าจอลงไปอีกครั้ง แล้วแตะเปิดสวิตช์อัลบั้มที่ซ่อนอยู่เพื่อแสดงอัลบั้ม แต่ถ้าต้องการซ่อนให้แตะปิดสวิตช์ง่ายๆ เท่านี้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้ iOS 14 และต้องการปกป้องความเป็นส่วนตัวให้มากขึ้น สามารถเข้าไปเลือกเปิดและปิดสวิตช์นี้ได้ง่ายๆครับ iOS 14 เพิ่มคุณสมบัติใหม่หลายอย่างในการช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราได้อย่างมั่นใจครับ หนึ่งในนั้นที่น่าใช้และมีประโยชน์มากๆ นั่นคือการป้องกันแอปต่างๆ เข้าถึงรูปและวิดีโอของเราได้ด้วยครับ หรือจะเลือกจำกัดให้เข้าถึงเฉพาะรูปและวิดีโอที่เรากำหนดไว้ตั้งเอาไว้เท่านั้น ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้ทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้ว่าแอปต่างๆ จะไม่สามารถแอบ Copy แอบไปส่อง แอบเข้าไปดู หรือแอบขโมยรูปและวิดีโอของเราได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะรูปภาพ จากนั้นแตะเลือกแอปที่ต้องการตั้งค่าได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้เช่น Facebook ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเลือกได้ระหว่างไม่มี นั่นคือไม่สามารถเข้าถึงรูปหรือวิดีโอของเราได้เลยครับ หรือเลือกรูปภาพทั้งหมด เพื่อให้เข้าถึงภาพและวิดีโอทั้งหมดได้ตามปกติ หรือถ้าต้องการจำกัดว่าเข้าถึงรูปหรือวิดีโออะไรได้บ้าง ให้แตะรูปภาพที่เลือก รายการรูปและวิดีโอในเครื่องของเราจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเลือกได้จากรายการรูปภาพ หรือเลือกจากอัลบั้มได้ตามต้องการเลยครับ โดยรูปที่เลือกจะมีเครื่องหมายถูกในวงกลมสีน้ำเงินแสดงขึ้นมาให้ทราบ ถ้าต้องการยกเลิกให้แตะซ้ำ เครื่องหมายถูกจะหายไป เมื่อเลือกเสร็จให้แตะเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้แอปนั้นๆ ก็จะสามารถเข้าถึงรูปที่เลือกที่เรากำหนดไว้เท่านั้นครับ ไม่สามารถเข้าถึงรูปอื่นๆได้ ถ้าต้องการแก้ไขรายการรูปที่เลือก ให้แตะคำสั่ง แก้ไขรูปภาพที่เลือก แล้วเลือกใหม่ หรือยกเลิกการเลือกได้ตามต้องการง่ายๆแบบนี้เลยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆก็มั่นใจได้ว่าแอปต่างๆในเครื่อง จะเข้าถึงรูปและวิดีโอของเรา ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ ตามที่เรากำหนดเอาไว้เท่านั้น ช่วยปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราได้ดียิ่งขึ้น เพื่อนๆไปตั้งค่ากันได้ตามต้องการเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติใหม่ล่าสุดของ iOS 14 และ iPadOS 14 ที่ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัว ปกป้องความเป็นส่วนตัวของเรา ไม่ให้ถูกแอบนำไปใช้โดยที่เราไม่อนุญาต ทั้งจากบุคคลและองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะการนำข้อมูลของเราไปขาย เป็นสินค้าแก่บริษัทโฆษณาต่างๆ โดยที่เราไม่ยินยอมครับ เพื่อนๆ สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ เลือกใช้ได้ตามต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ